มาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องให้อาหารนะคะ หรือว่า Enteral Feeding Pump ค่ะ ยี่ห้อเมดกัปตัน รุ่น EP หกสิบ นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มาพร้อมกับวิธีการอธิบายการใช้งานเบื้องต้นใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็มีระบบป้องกันสำลักทำให้ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ได้รับอาหารนะคะ ปลอดภัยนั่นเองนะคะ ค่ะวิธีการติดตั้ง Feeding Set นะคะ เข้ากับตัวเครื่อง EP หกสิบ ทำได้ง่ายๆค่ะ โดยการเปิดประตูเครื่องก่อนนะคะ จากนั้นนำ Feeding Set นะคะของชุดเครื่องนี้ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บด้านของซิลิโคนนะคะ ให้ทำการวาดไปตามปั๊มแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ ให้อยู่ในช่องแบบนี้ จากนั้นปลายสายเข้ากับล็อกตัวนี้ค่ะ แล้วก็ทำการปิดเครื่องแบบนี้นะคะ ส่วนปลายสายนะคะ ให้ต่อเข้ากับตัว feeding tube ของตัวผู้ป่วยนั่นเองค่ะ จากนั้นทำการเปิดเครื่องนะคะ เพื่อให้พร้อมใช้งานค่ะ เราจะได้หน้าจอ ready to feed แบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกด prime สายก่อนก็คือการเติมอาหารเหลวให้เต็มสายของ feeding set ก่อนนะคะ โดยตอนจังหวะเนี้ยเราจะยังไม่ต่อเข้ากับตัว feeding tube ให้ไปหาผู้ป่วยนะคะ ให้เรากด prime นะคะ กดปุ่มโอเค น้ำก็จะค่อยๆเติมสายให้เต็มแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้คือ prime เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็แจ้งเตือนว่า prime เสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราทำการตั้งค่านะคะ เริ่มจากตัวแรกก็คือ rate การให้หรืออัตราการให้อาหารเหลวแก่ผู้ป่วยนะคะ ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ร้อย มิลลิลิตร ต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็ตั้งไว้อย่างเช่น สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเป็นโหมดต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างแรกก็คือ continuous mode นะคะ คือการให้อาหารเป็นมื้อๆนั่นเองแบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือจะมีการตั้งค่าเป็น rate นะคะ แล้วก็เป็น วี ที บี ดี ก็คือปริมาณของอาหารเหลวทั้งหมดที่จะให้แก่ผู้ป่วยค่ะ ว่าเราจะให้เท่าไหร่ อย่างเช่นเป็นให้มื้อนี้ ห้าร้อย มิลลิลิตร อย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดปุ่ม start ได้เลย หรือว่าเราจะเลือกเป็นโหมด intermittent mode นะคะ คือการให้เป็นมื้อๆนั่นเอง ก็คือจะมี rate นะคะ การปริมาณการให้ในแต่ละมื้อ แล้วก็จำนวนมื้อทั้งหมดนะคะ จากนั้นให้กด start ที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะกดปุ่มกลับตรงนี้ แล้วก็ start ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ให้เราเลือกเป็น continuous mode นะคะ เราคลิกเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น continuous mode จากนั้นใส่ rate ใส่ปริมาณสารหรืออาหารเหลวทั้งหมดที่ต้องการให้นะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มกลับอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยเครื่องเนี่ยโชว์ทั้งหมดก็คือเป็น rate ที่เราตั้งค่าไว้ โหมดที่เราต้องการใช้งานนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเวลาที่เขาคำนวณให้อัตโนมัติว่าถ้าให้ rate เท่านี้ปริมาณเท่านี้ที่เราจะให้อะค่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ให้ไปแล้วหรือยัง ตอนนี้ยังไม่มีการให้นะคะ ก็คือจะเป็นศูนย์ มิลลิลิตร นั่นเอง จากนั้นให้เรากดปุ่ม start ได้เลยค่ะ เครื่องจะเริ่มให้อาหารแก่ผู้ป่วยนะคะ แบบอัตโนมัตินั่นเอง ส่วนเมื่อเริ่มให้แล้วปุ่มก็คือจะเปลี่ยนจาก start เป็น stop นะคะ หรือหยุดการให้ อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นรูปล็อกตัวนี้ก็คือเป็นการล็อกหน้าจอนั่นเองค่ะ ปุ่มด้านล่างสุดนะคะ คือ เค ที โอ ก็คือ keep tube open หมายถึงว่าเมื่อให้อาหารเสร็จแล้วอะค่ะ เราสามารถให้เลี้ยงสายไม่ให้ปิลีบหรือว่าแบนนั่นเองนะคะ จะเป็นโหมดฟังก์ชันพิเศษ ต่อไปก็คือเป็น bolus ค่ะ การให้อาหารเป็นก้อนๆนะคะ หรือเป็นรอบๆไปแบบรวดเร็วนั่นเองค่ะ ในการตั้งค่าอื่นๆนะคะ กดปุ่ม Home จะมีทั้งหมดการตั้งค่า หก แบบ ก็คือจะมีการตั้งค่าเรื่องของค่าต่างๆนะคะ ของการ feed หรือการให้อาหารนะคะ อันต่อไปคือข้อมูลของผู้ป่วยนะคะ คลิกเข้าไปก็จะมีเรื่องของชื่อ อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง เพศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการให้ประวัติการให้อาหารก่อนหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการ alarm ต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าของระบบ แล้วการตั้งการ maintenance เครื่องนั่นเองค่ะ สมมุติถ้าเราไปดูที่ feeding setting นะคะ จะประกอบไปด้วยโหมดนะคะ อย่างที่บอกก็คือมี สอง โหมด ก็คือจะเป็น continuous นะคะ หรือ intermittent mode เรื่องของแบรนด์ของเราที่เราใช้นะคะ คือตัว feeding set ตัวนี้นะคะ heater นะคะ หรือเครื่องอุ่นอาหารจะเป็นออปชันเสริมนะคะ ถ้าสมมติเรามีการติดตั้ง heater เพิ่มก็คือมาเลือกในโหมดนี้ได้นะคะ อันต่อไปก็คือ feeding solution นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นโหมดต่อไปที่สำคัญก็คือการป้องกันการสำลักนั่นเองค่ะ หรือ aspirate mode นะคะ หรือ setting โดยการสามารถการดึงอาหารย้อนกลับได้นะคะ ในกรณีที่เราเขาตรวจพบว่ามีการสำลักอาหารเกิดขึ้น สามารถดึงอาหารย้อนกลับได้ค่ะ สามารถบอกปริมาณของอาหารได้ แล้วก็rate ในการย้อนกลับนะคะ เสร็จปุ๊บ ต่อไปก็คือเป็น flush setting นะคะ ก็จะตั้งค่า flush ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ bolus setting prime setting แล้วก็ เค ที โอ setting ค่ะ แล้วหน้าสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของอันอื่นนะคะ ของการล็อกหน้าจอนั่นเอง ล็อกค่านะคะ ตัวเครื่องนะคะ สามารถดูการใช้งานเบื้องต้นได้ค่ะ โดยการกดปุ่ม Home นะคะ จากนั้นเนี่ยดูที่มุมขวามือที่เป็นรูป question mark ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเนี่ยจะมีลำดับการใช้งานของเครื่องอธิบายให้เป็นขั้นตอนพร้อมภาพวิดีโอแสดงที่หน้าจอค่ะ ตั้งแต่การเปิดเครื่องการติดตั้งสายนะคะ ของตัว feeding set ค่ะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะคะ การ prime สายหรือว่าการตั้งค่าต่างๆในโหมดต่างๆ ก็มีตัวอย่างด้วยเช่นกันค่ะ